การพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยรูปแบบนวัตกรรม 4L Model Look Like Love Learn นางสาวอาภรณ์โคไสย ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านบึงมะลู จากปัญหานักเรียนโรงเรียนบ้านบึงมะลู มีพื้นฐานการรู้คำศัพท์และการสนทนาอย่างง่ายในชีวิตประจำวัน อยู่ในวงที่จำกัด ขาดทักษะในการเรียนรู้ภาษาทั้งด้านการฟังและการพูดประโยคพื้นฐานง่ายๆ ที่ใช้ในชีวิตประจำวัน จึงส่งผลให้มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนต่ำ ครูจึงมีแนวทางการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยรูปแบบนวัตกรรม 4L Model Look Like Love Learn เพื่อให้นักเรียนมีทักษะพื้นฐานที่ดีในการออกเสียง และการอ่านเขียนเพื่อนำมาเชื่อมโยงต่อยอดกับทักษะการพูดภาษาอังกฤษ โดยมีแนวคิดในการออกแบบนวัตกรรมจากปัญหาการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษปีการศึกษาที่ผ่านมา จัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษด้วยกิจกรรมการสอน 5 ขั้นตอนของ BBL และใช้กระบวนการขับเคลื่อนตามวงจรเดมมิง PDCA การวางแผน Plan วิเคราะห์และสำรวจปัญหาหรือสิ่งที่ต้องการพัฒนา ศึกษารูปแบบการสอนภาษาอังกฤษตามแนวการสอนภาษาเพื่อการสื่อสาร เพื่อพัฒนาความสามารถในการฟังและการพูดสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา ออกแบบกิจกรรมการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษตามกระบวนการสอน 5 ขั้นตอนของ BBL เครื่องมือที่ใช้ในการประเมิน แบบทดสอบบทสนทนาตามคู่มือการพัฒนาการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษ และการพัฒนาทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนระดับประถมศึกษา การปฏิบัติ Do จัดการเรียนการสอนตามขั้นตอนดังนี้ Look หมายถึงมอง มองด้วยความสนใจในกิจกรรมที่สร้างสรรค์ Brain Gym อีกทั้งมองให้เห็นถึงจุดมุ่งหมายที่สำคัญที่สุดของการสอนภาษาอังกฤษก็คือ ต้องจัดกิจกรรมต่างๆ ให้นักเรียนได้สัมผัสกับการได้ใช้ภาษาอังกฤษจริงๆ Like หมายถึงชอบ ชอบกระบวนการสอน 5 ขั้นตอนของ BBL ได้แก่ 1. Warm up ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน 2. Presentation ขั้นนำเสนอความรู้ 3. Learn Practice ขั้นลงมือเรียนรู้ 4. Summary ขั้นสรุปความรู้ 5. Apply ขั้นประยุกต์ใช้ความรู้ Love หมายถึงรัก นักเรียนไม่รู้สึกกลัวภาษาอังกฤษ มีบรรยากาศการใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ผ่านกิจกรรมการฝึกทักษะการฟังและออกเสียงพูดตามเสียงที่ได้ยิน ฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆ ในชั้นเรียนกับครู กับเพื่อน และนำไปฝึกพูดกับคุณครูท่านอื่นๆ นอกเหนือจากคุณครูสอนภาษาอังกฤษ Learn หมายถึงเรียนรู้ เรียนรู้อย่างมีคุณค่าไม่สูญเปล่า เรียนรู้อย่างเป็นขั้นเป็นตอนจนสามารถใช้งานได้ สื่อสารได้ และได้รับการประเมินผลภาคปฏิบัติ Performance Assessment.
การตรวจสอบเช็ค ประเมินผลและตรวจสอบการดำเนินการจัดการเรียนการสอนโดยประเมินจากคุณภาพของผู้เรียน ความรู้ความเข้าใจของผู้เรียน นำจุดอ่อนของการจัดการเรียนการสอนมาวิเคราะห์เพื่อปรับปรุงและหาแนวทางใหม่ในการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ต่อไปให้ดียิ่งขึ้น หากผลประเมินที่ได้มีระดับต่ำกว่าจุดประสงค์ที่ตั้งไว้ จึงควรปรับปรุงการออกแบบกระบวนการเรียนรู้ในปีการศึกษาต่อไป การดำเนินการ Act นำผลประเมินการจัดการเรียนการสอนมาวิเคราะห์ เปรียบเทียบกับการจัดการเรียนการสอนในปีการศึกษาที่ผ่านมา ปรับปรุงกระบวนการสอนโดยออกแบบสถานการณ์ที่หลากหลาย เพิ่มประสบการณ์ที่แปลกใหม่ เน้นการนำสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ และชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่เรียนไปนั้นสามารถนำไปใช้จริงในชีวิตประจำวันได้ นักเรียนร้อยละ 70 มีความสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษตามระดับชั้นในระดับดีขึ้นไป นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนจากการใช้นวัตกรรมการพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้วยรูปแบบนวัตกรรม 4L Model Look Like Love Learn ปีการศึกษา 2564 สูงขึ้น เป็นวิทยากรค่ายส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษ English Camp พัฒนางานอย่างต่อเนื่อง มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามศักยภาพ เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ผ่านทาง YouTube Facebook และ LINE กลุ่มผู้ปกครอง
Go. Good. Okay, next.
I have one apple.
Good. Next.
I have one.
Good.